เปิดร้านเหล้าแม่งรวยทุกคน เคยมีคืนหนึ่งรายได้เกือบ 2 ล้านอะคอลเลคชันแรกดีมาก out of stock เกลี้ยงภายในไม่ถึงเดือนอะ มันจะมีใครมากล้าเล่าป่ะธุรกิจที่ทำอยู่แม่งเจ๊งอะขาดทุนแบบย่อยยับ เคยมีแต่คนทำคลิปว่าทำยังไงถึงจะประสบความสำเร็จทำยังไงถึงจะรวยขึ้น แต่คลิปนี้นะคะ จะมาเล่าว่าทำยังไงเจ๊งแน่นอน ทำยังไงของค้างสต็อกขายไม่ออกนัทตัดสินใจทำคลิปนี้นะคะ เพราะว่านัทรู้สึกว่าในโลกออนไลน์ที่เราดูกันอยู่ตอนนี้มันมีแต่คลิปที่บอกไม่หมด มันไม่ real 100% นะเนาะมันเป็นไปไม่ได้เลยที่ทุกคนจะประสบความสำเร็จ ตัวเองก็เป็นคนหนึ่งที่ทำธุรกิจมาหลายอย่างมาก แล้วก็เจ๊งหลายอันมาก แต่แรกอายมากว่าจะเล่าดีไหมกลัวมันดูไม่ดีอะว้ายอี Nisamanee มันทำธุรกิจแล้วเจ๊ง แต่นัทก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์กับคนที่ได้ดูแล้วก็ได้ฟังเนาะ หรือจะมาล้อนัทก็ได้นะ เพราะมันก็เจ๊งจริงๆแหละ แต่ก็จะได้ไม่ต้องมีคนมาเจ๊งแบบนัทอีก เรื่องที่กำลังจะเล่าต่อจากนี้นะคะ เกิดจากประสบการณ์ส่วนตัวของนัทเนาะ บางคนทำแล้วอาจจะไม่เจ๊งก็ได้ แต่ว่าอันนี้นัทก็มาแชร์ในมุมของนัทละกัน เพื่อเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆแล้วคนที่นัทรักนะคะ เคยได้คำว่าทำธุรกิจอะไรอะต้องทำในสิ่งที่เรารู้แล้วก็ถนัดปะอย่าทำตามเทรนด์อย่าทำเพราะว่าแม่งน่าจะรวยแล้วก็ทำอะไรอย่างเงี้ยอันดับแรกแนะนำตัวก่อนนะคะ คือนัทหรือว่านัทสะบัดแปรงเนาะอาชีพหลักๆนัทอะคือการทำวิดีโอทำคลิป YouTube ต่างๆ เราก็จะเคยได้ยินคำว่าอย่าหาเงินในกระเป๋าเดียวจำไว้เลยนะว่าถ้าจะทำธุรกิจอะไรอะให้ทำในสิ่งที่เรารู้หรือไม่เราก็รักมันนัทเริ่มทำธุรกิจแรกอะนัทไม่รู้แล้วนัทก็ไม่ได้รักมันด้วย ก็คือการเปิดร้านเหล้าคือมีคนมาชวนนัทอะไปลงหุ้นร้านเหล้าซึ่งนัทเป็นคนไม่เที่ยวกลางคืนแล้วนัทก็ไม่ได้ดื่มเหล้ามากมายไม่ได้ปาร์ตี้ใช่ปะแต่เรามักจะเคยได้ยินว่าใครเปิดร้านเหล้าแม่งรวยทุกคนนัทก็เลยรู้สึกว่าเนี่ยแหละอาจจะได้เลิกทำ YouTube แล้วจะได้รวยจากธุรกิจอื่นบ้างอะไรเงี้ยลงทุนหุ้นไปเขาก็จะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เฮ้ย1หุ้นกี่บาท2หุ้นกี่บาทอะไรเงี้ยยิ่งลงทุนหุ้นมากเวลาเงินปันผลที่เข้ามาเราก็จะได้เยอะขึ้น มันดูเหมือนง่ายอ่ะเขาบอกว่าอ๋อน้องไม่กินเหล้าไม่เป็นไรน้องไม่ต้องมาเที่ยวก็ได้น้องแค่มีหน้าที่นานๆทีแวะมาโปรโมทร้านหน่อยอะไรเงี้ยให้คนมาเที่ยวการเปิดร้านเหล้าก็คือ renovate ร้านหาบาร์เทนเดอร์หาคนครัวหาผู้จัดการร้านอาทิตย์หนึ่งเรียกวงดนตรีมาจัดคอนเสิร์ตหรือเรียกนักร้องดังๆจ้างเขามาแล้วเราก็ขายบัตรดึงคนมาเชื่อป่ะแรกๆดีมากเคยมีคืนหนึ่งรายได้เกือบ2ล้านอะโหใจฟูเลยโอ้โหแป๊บเดียวกูคืนทุนแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ พอเราไม่ได้ทำในสิ่งที่เรารักหรือว่าเรารู้หรือเราถนัดเนี่ยเริ่มเกิดปัญหาละการทำงานกับคนอ่ะมันยากก็เลยมีการโกงเกิดขึ้นอาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่ได้ลงมาบุมมาเฝ้าทุกขั้นตอนอะไรเงี้ยพอเงินมันอยู่ตรงหน้าอันนี้นะก็เข้าใจนะว่าพอมีช่องโหว่บางคนเขาอาจจะเดือดร้อนหรืออะไรเขาก็เลยเห็นโอกาสเนาะรายได้มันก็เข้านะแต่กำไรมันเริ่มน้อยลงทำไมต้นทุนมันเยอะขึ้นแล้วมันมาเจอกับโควิดด้วยร้านเหล้าเนี่ยจะค่อนข้างกระทบหนักมากเพราะว่าเปิดไม่ได้ก็ต้องโฮค่าเช่าร้านไว้แล้วทองหล่อค่าเช่ามันแพงมากเดือนนึงก็หลายแสน กลายเป็นว่ากำไรที่มีมันก็เริ่มแบบร่อยหรอร่อยหรอร่อยหรอแล้วก็เริ่มมีการประชุมกันว่าหุ้นส่วนทุกคนต้องควักเงินเพิ่มนะ ความนัทอะน้อยประสบการณ์ละกัน จะบอกว่าตัวเองแบ๊วใส่ซื่อก็นัทเพิ่งรู้ว่าแบบเอ้าบางคนเขาก็แบบ เอ้ยพูดได้ปะวะ
ไม่ได้
คือนัทเพิ่งรู้ว่าบางคนอะเป็นหุ้นลม แต่ว่านัทเป็นหุ้นที่จ่ายตังค์ด้วยนะทั้งโปรโมทร้านด้วย ก็น้อยนะแต่เป็นคนโทษตัวเองเออกูโง่เองช่างมันอะไรเงี้ยสุดท้ายตอนนี้ร้านก็เจ๊งไป เพราะว่าเราโฮไว้ไม่ไหว เคยถึงขั้นแบบโละเปลี่ยนพนักงานใหม่หมดเลยนะ แต่มันก็เหมือนปลาช็อกน้ำร้านมันก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายร้านมันก็เจ๊งเงินที่ลงทุนไปก็หลักล้าน แต่จะบอกซื้อประสบการณ์ก็แพงๆแต่ก็น่าก็จะได้เข็ดจะได้เรียนรู้ว่านัทจะไม่เอาเงินไปลงทุนกับสิ่งที่นัทไม่ได้รักแล้วก็สิ่งที่นัทไม่ถนัดเลยกลับมานั่งย้อนว่ามันน่าจะพลาดเพราะเราไม่ได้ทำสิ่งที่เรารักหรือว่าเราถนัดแล้วคุณถนัดอะไรวะแล้วคุณรักอะไรวะเราเรียนแฟชั่นมาเรารักการแต่งตัวเปิดแบรนด์เสื้อผ้าค่ะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าเราทำในสิ่งที่เรารักแล้วก็ถนัดเนี่ยจะไม่เจ๊งนะฮาดาค้างสต็อก กลับมาทำในสิ่งที่เรารักในสิ่งที่เราถนัดก็เลยเปิดแบรนด์เสื้อผ้าค่ะ แต่นัทเป็นคนไม่ค่อยมีเวลา จริงๆคนเรามีเวลาเท่ากัน 24 ชั่วโมงเว้ยแต่เราจะแบ่งให้กับสิ่งที่มันสำคัญกว่าถ้าแง่ของความรักอะคนที่มันใช่ไกลแค่ไหนมันก็ไปได้ใช่ปะในแง่ของธุรกิจก็เหมือนกัน เราก็จะให้เวลากับสิ่งที่มันได้เงินมากกว่า อีกอันนึงที่มันได้เงินน้อยกว่า หรือมันยังไม่ค่อยเห็นเงินเนี่ยมันก็จะแบ่งเวลาน้อยลงอาชีพหลักของนัทคือการทำช่องนัทก็ให้เวลากับการทำ YouTube มากกว่า พอตอนทำเสื้อผ้าปุ๊บเฮ้ยทำไงดีอะเรามีความถนัดเรามีความรู้แต่เราไม่มีเวลา ก็เลยร่วมมือกับเอเจนซี่เจ้าหนึ่งในการทำขั้นตอนทุกอย่างที่ไม่ใช่การออกแบบแล้วก็ present ไม่ว่าจะเป็นการหาวัสดุติดต่อช่างคำนวณต้นทุนกำไร แล้วก็ดูแลหลังบ้านทั้งหมดคอลเลคชันแรกดีมาก out of stock ทุกชิ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อคาร์ดิแกนตัวนี้ทุกวันนี้ยังมีคนอยากได้อยู่เลย แล้วก็กระเป๋ารุ่นแรกของนัทขายหมดเกลี้ยงภายในไม่ถึงเดือนอะเฮ้ยไม่คิดว่ากระแสตอบรับมันจะดีขนาดนี้แสดงว่าสิ่งที่เราถนัดอะการออกแบบมันยังได้เลยเว้ยและการมีทีมคอยช่วยดูแลหลังบ้านมันทำให้ทุกอย่างมัน flow อะเพราะมันขายดีมากนะก็รีบทำคอลเลคชัน2ต่อเลยคอลเลคชัน2นะก็เลยเริ่มจากการทำหลาย item มากขึ้น เพื่อที่ว่ามันก็จะได้เงินจำนวนมากขึ้น แล้วก็สต็อกสินค้าแบบเยอะมาก ตอนคอลเลคชันแรกเนี่ยนั้นมีการ sound check กึ่งๆ pre-order ด้วยซ้ำมันก็จะไม่มีปัญหาเรื่องของการค้างสต็อกแต่พอคอลเลคชัน2เนี่ย นั้นไม่ได้เช็คไม่ได้ถามอะไรใครเลยคือมาเลยอันนี้พันตัวนี้พันตัวนี้พันชิ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็เริ่มไว้ใจทีมมากเราก็เริ่มไม่คุมอะไรแล้วแต่มันก็เริ่มมีจุดหนึ่งที่นั้นมานั่งเอ๊ะระหว่างดีใจอะมันมีจุดเอ๊ะว่าแบบเฮ้ยทำไมกำไรมันน้อยๆนั่นก็เลยเริ่มมานั่ง recheck ข้อมูลดูเนาะต้นทุนมันเท่าไหร่กันแน่นะต้องเล่าก่อนว่านะเป็นคนเกลียดตัวเลขมากแต่ถ้าใครจะทำธุรกิจนะคะไม่ว่าคุณจะเกลียดตัวเลขแค่ไหนคุณต้องดูเองไม่งั้นจะเกิดปัญหาแบบนี้พอนั้นมาย้อนดูต้นทุนอะผ้านี้มันไม่น่าจะแพงเท่านี้นะค่าตัดเย็บอันนี้มันน่าจะถูกได้กว่านี้นะค่า production มันเท่านี้เลยเหรอคือนัทรู้หมดเลยเพราะว่านัทเรียนแฟชั่นดีไซน์มาใช่ป่ะนัทก็ต้องเคยตัดเย็บมาเคยเดินตลาดผ้าเองเคยคุยกับช่างเองอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมาย้อนก็เข้าใจแหละมันคือการซื้อเวลาเอเจนซี่เขาก็บวกอย่างละหน่อยหน่อยหน่อยแต่ว่าอย่างละหน่อยรวมๆกันมันก็เริ่มเยอะมันก็เลยทำให้กำไรอ่ะมันน้อยลง แต่นะเข้าใจเขานะว่ามันก็คือค่าเสียเวลาของเขา แต่ที่นัทนอยเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่นัทอะทำเองได้แต่นัทใช้คำว่าเสือกไม่ทำอะการทำธุรกิจอะค่ะมันคือเรื่องตัวเลขอยู่แล้ว พอเราไม่ได้เงินเท่าที่เราคาดหวังไว้อะมันก็เริ่มนอยมันก็เริ่มรักน้อยลงอะมันเหมือนแบบเอ้ยกูมานั่งทำอะไรอยู่มันเสียเวลาอะไรเงี้ยพอเราได้ในสิ่งที่มันไม่ตรงกับที่เราคาดหวังเอาไว้อะมันก็เริ่มไม่อยากทำอะเอาง่ายๆเหมือนเด็กอะมันงอแงแล้วมันไม่อยากทำอะอีดอกทำไมกูได้เงินแค่นี้อะไรเงี้ยแล้วก็บวกกับสต็อกมากเกินไปเพราะว่านัทอะไม่ได้เช็คสถิติหรือวางแผนอะไรเงี้ยเราคิดว่าเอามาเลยยิ่งผลิตเยอะยิ่งต้นทุนน่าจะต่ำลงอะไรเงี้ยกำไรก็จะได้มากขึ้นในการทำธุรกิจนะห้ามเป็นคนเกรงใจแล้วไปนอยทีหลังซึ่งนัทเป็นแบบนั้นกลัวคนในทีมเกลียดโอ๊ยกลัวพูดแรงเกินไปอะไรเงี้ยแล้วเวลาประชุมกันอะสมมติมีเรื่องที่นัทไม่เห็นด้วยหรือรู้สึกว่าไม่แฟร์ไม่พูดอ๋อค่ะโอเคค่ะถึงเวลาพอกลับมาบ้านก็มานั่งลุงนี้น่าจะพูดไปดีกว่าเอ้ยอันนี้ไม่โอเคเลยเป็นอย่างเงี้ยบ่อยขึ้นบ่อยขึ้นมันก็ยิ่งนอยสะสมสุดท้ายมันทำให้นัทอะไม่อยากทำไม่โฟกัสกับแบรนด์นี้ละถ้าจะให้เตือนทุกคนก็คือเวลาประชุมหรือเวลาคุยงานอะต้องตรงบางครั้งอาจจะรุนแรงหรืออะไรก็ตามนะแต่หมายถึงว่าดีกว่ามานั่งนอยกันทีหลังแล้วมันก็จะเป็นปัญหาสะสมแบบเนี้ยสุดท้ายมันก็เลยไม่ประสบความสำเร็จหรือว่าเจ๊งนั่นเอง ต่อให้ทำในสิ่งที่รักแล้วเราก็ถนัดเนี่ยต้องมีเวลาให้มันหรือว่าโฟกัสกับมันจริงๆตอนนี้นะค่อนข้างอายนะที่มานั่งเล่าเรื่องจุดผิดพลาดของตัวเองความโง่ของตัวเองแต่ว่ามันก็คงจะคุ้มถ้าความน่าอายหรือความผิดพลาดของนัทอะมันจะไปทำให้สักคนหนึ่งที่ดูอยู่ตรงนี้ไม่ต้องมาผิดพลาดแบบนัทเวลาท้ายคลิปเนี่ยปกติจะขอให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์คลิปแต่คลิปนี้อยากจะขอให้ทุกคนอุดหนุน พูดตรงๆก็มาอยากจะลดสต็อกด้วยนัทไม่อยากให้สิ่งที่นัทตั้งใจสร้างสรรค์ออกแบบอะมันนอนกองอยู่ในโกดังแบบนี้เพื่อการตัดสินใจซื้อง่ายของทุกคนลดไปเลย 60% ล้างสต็อกจริงๆจะได้ไม่ต้องโฮค่าสต็อกนี้ไว้ด้วยคอลเลกชันนี้ก็มีทั้งหมด8 item นะคะเริ่มต้นที่เสื้อยืดก่อนค่ะเป็น T-shirt นะคะจะเป็นการปักลายตานะคะลงไปบนเสื้อขาวปักลายตาดำเสื้อดำปักลายตาขาวนะคะปกติ590เนาะวันนี้ลดไปเลย 60% ก็จะเหลือแค่236 บาทค่ะเสื้อยืดนะคะก็จะมีไซส์ S M L XL แล้วก็จะมีรุ่นปักเพชรด้วยนะคะอันนี้ก็จะราคาขยับขึ้นมาหน่อยปกติ690วันนี้เซลล์แล้วก็จะเหลือเพียงแค่276 บาทกระเป๋าผ้าสีดำนี้นะคะทำมาราคาตอนแรกก็ถูกมากอยู่แล้วอันนี้จะเซลล์ไปอีกเนาะ
จาก 590 ลดเหลือ 384 บาท
สำหรับน้องๆที่กำลังหากระเป๋าผ้าเนาะแบบทนๆเนี่ยอันนี้คือทนมากคาร์ดิแกนที่น้าใส่ตัวนี้นะคะจาก 1,690 ก็เหลือเพียงแค่676 บาทถูกมากแต่ว่าเหลือไม่กี่ตัวแล้วนะคะนี่ต้องรีบนิดนึงเนาะกระเป๋าค่ะอันนี้น่ารักมากเป็น item ที่นัทใช้เวลาในการออกแบบมากที่สุดในคอลเลกชันนี้เลยคือกระเป๋ารุ่นนี้นอกจากจะมีตาใช่ไหมนะทำให้มันเป็นพู่ fringe ตรงนี้ให้มันเป็นแบบมีหน้าม้า functional มากเพราะนะเป็นคนที่ถ้าถือกระเป๋ามันต้องถือได้หลายแบบไม่ว่าจะเป็นแบบถือแบบคล้องแขนแบบสะพายหรือว่าแบบ cross body คุ้มมากใบนี้ปกติจาก 1,990 นะคะ เหลือ 995 บาทค่ะ กระเป๋าใส่เครื่องสำอาง อันนี้คือทนมากนะบอกเลยว่าทุกวันนี้นะยังใช้อยู่เลย ทนแบบทนมาก ตั้งแต่ขายมานะใช้ตั้งแต่วันนั้นนะจนวันเนี้ยจนนะเลิกโพสต์วันนั้นก็ยังใช้อยู่เพราะว่ามันใส่ของได้เยอะมากแล้วก็ทนจริงๆนะไปทั้งอเมริกาไปอิสราเอลอะไรคือพกใบนี้ไปใบเดียวคือจบแล้วน่ารักสุดๆจาก 990 นะคะ ก็เหลือ 495 บาท นี่ อันนี้ก็ใช้จริง มันอาจจะเขอะๆหน่อยนะ แต่ว่ามันทนมากนะใส่ของเต็มกระเป๋าอะให้ดู มันใส่ของได้เยอะมากจริงๆ อันเนี้ยถ้าเน้นคุ้มนะ คือใบนี้เลย นี่กางเกง item ต่อมานะคะ กางเกงขายาวค่ะนะตั้งใจออกแบบเพื่อทำให้รูปร่างของคนที่ใส่อะจะผอมขึ้นจะเพรียวขึ้นขาจะดูยาวขึ้น จังหวะความบานปลายของกางเกง ตัวเส้นที่ตีด้านหน้าของกางเกงนะคะ จะทำให้คนใส่ดูผอมลง แล้วผ้านั้นเลือกมาให้สามารถซักซ้ำได้บ่อยมากๆเนาะก็จะมี 2 สีนะคะ สีดำกับสีเบจมีไซส์ตั้งแต่ S M L XL เลยนะคะผมจาก 1,490 นะคะ ก็เหลือ 596 บาทอ่ะจริงซื้อ 2 สียังคุ้มเลยอ่ะตอนนี้ item สุดท้ายนะคะ กับเสื้อเชิ้ต oversize print ลายค่ะ มันจะมีความน่ารักที่แบบลายที่ปริ้นออกมาเนี่ย มันจะล้อกับตัวคาร์ดิแกน คือเนื่องจากคาร์ดิแกนนะมันขายดีมาก มาทำเป็นเมืองร้อนเนอะถ้าใส่คาร์ดิแกนทุกวันก็อาจจะยากนั่นก็เลยออกแบบเสื้อเชิ้ตปริ้นลายหลอกตาว่าเราใส่เชิ้ตแต่เหมือนใส่คาร์ดิแกนทับอยู่ อันนี้ก็จะมีความดีไซน์ค่อนข้างเยอะสำหรับ item นี้ ปกติ 1,190 นะคะ ลดเหลือ 595 บาท นัทก็ได้มานั่งทวนตัวเองในเรื่องข้อผิดพลาดเนาะ แล้วก็หวังว่าจะให้ทุกคนไม่ต้องมาผิดพลาดแบบนัทยังไงฝากอุดหนุนด้วยกัน <laughs> อยากจะเป็นกำลังใจให้คนที่ทำธุรกิจอยู่แล้วอาจจะไม่ประสบความสำเร็จหรือว่าเจ๊งนะคะเอาจริงตอนที่นัทเจ๊งแรกๆอ่ะมันเครียดมันนอยมันโมโหตัวเองมันคิดวนๆอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าเงินทองมันหายากเนาะแล้วมันยิ่งเจ๊งหรือขาดทุนมันยิ่งเครียดอ่ะคือเจ๊งมันเจ๊งไปแล้วมันทำอะไรไม่ได้เว้ยสิ่งที่ทำได้อะรีบดูว่าอะไรที่ทำแล้วมันจะไม่เจ๊งอีกแล้วเรียนรู้กับมัน มองให้มันเป็นบทเรียนอ่ะแล้วมันจะไม่ใช่การขาดทุนละมันคือการซื้อประสบการณ์ค่ะ
ทุกคนค่ะไหนลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาหน่อยว่าตอนนี้ใครกำลังจะเริ่มทำธุรกิจจะทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไรลองมาแชร์ประสบการณ์กันเนาะถือว่าช่วยเหลือเพื่อนๆที่กำลังจะเริ่มทำธุรกิจด้วยกันจะได้ไม่พลาดแบบเราอีกสุดท้ายหลังจากที่ผิดพลาดมาแบบหลายรอบมากเนาะตอนนี้นะก็เรียนรู้เริ่มทำธุรกิจใหม่อีกแล้วค่ะนั่นก็คือ Nisamanee แบรนด์ก็ฝากเข้าไป follow กันด้วยนะคะจริงๆใน Nisamanee แบรนด์นะอยากจะขายหลายๆอย่างอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับนัทแหละอย่างแรกที่ขายออกไปก็คือเสื้อผ้า1คอลเลกชันตอนนี้ก็เกลี้ยงนะคะขอบคุณทุกการตอบรับแล้วก็ต้นทุนก็ไม่เฟ้อเกินเพราะคุมเองจัดการเองทั้งหมดจากจุดผิดพลาดที่มันเคยเจอก็เอามาแก้ไขแล้วก็เดี๋ยวเร็วๆนี้นะคะ Nisamanee แบรนด์ก็จะปล่อยทั้ง accessory ปล่อยทั้งเสื้อผ้าคอลเลกชันหนึ่งก็รอติดตามแล้วกันนะคะยังไงวันนี้ไปละ bye